สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้ก็เช่นเคย ผมก็จะมารายงานราคายางพารา ประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2568 นั่นเองครับ วันนี้ก็ถือว่ายางพาราเริ่มดีขึ้นขยับขึ้นนั่นเองครับสำหรับสาเหตุต่างๆนั้นก็มีมากมายด้วยกันที่ทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้น ผมก็เคยพูดเคยบอกเอาไว้แล้วในคลิปก่อนหน้านี้นั่นเองครับ เรามาเริ่มดูที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ 54 บาท 50 สตางค์ ราคาวันนี้ยังทรงตัวนะครับ ราคาท้องถิ่น 51 บาท 50 สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้น 3 59 บาท 50 สตางค์ ปรับบวก 30 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 56 บาท 50 สตางค์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดี 56 บาท 50 สตางค์ ปรับบวก 30 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 53 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 100% 54 บาท 50 สตางค์ วันนี้ปรับมากหน่อยบวกที่ 75 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 51 บาท 50 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 50% ยางสด 27 บาท 25 สตางค์ ปรับบวก 38 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 24 บาท 25 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 55% ยางพักชั่วโมง 29 บาท 97 สตางค์ ปรับบวก 41 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 26 บาท 97 สตางค์ ยางก้อนถ้วย DRC 65% ยางค้างคืน 35 บาท 42 สตางค์ ปรับบวก 49 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 32 บาท 42 สตางค์ และยางก้อนถ้วย DRC 70% 38 บาท 15 สตางค์ ปรับบวก 52 สตางค์ ราคาท้องถิ่น 35 บาท 15 สตางค์นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาตลาดกลางที่จังหวัดสงขลา ส่วนราคาท้องถิ่นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่นั้น การซื้อขายในแต่ละพื้นที่จะแตกต่างกันออกไปก็คือขึ้นอยู่กับหลายๆสาเหตุในท้องถิ่นนั้นๆนั่นเองครับ และคุณภาพยางของพี่น้องในกลุ่มนั้นด้วย ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิน 3 บาทนั่นเองครับ และมาดูที่ตารางของราคาตลาดกลาง EUDR กันบ้างนะครับ และก็ตามด้วยตลาดโลกนั่นเองครับว่าทิศทางแนวโน้มของตลาดโลกนั้นยางชนิดไหน และก็ตลาดไหนมีการปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไร เราก็ดูกันตามตารางแนวนอนของโทรศัพท์กันได้เลยนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมและก็รับฟัง